สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาทำอะไรกันครับแม่บี
มาถ่ายน้ำมันเครื่องที่ศูนย์รถครับ
ศูนย์อะไรครับ
Sanctuary
เราเอารถมาเช็คระยะเอาพาดของเราห้อง VIP อีกแล้วครับ นี่ขนมอุ้ย
ขนมเพียบเลย
<laughs> สงสัยจะมาคนแรกดูดิขนมเต็มเลย โอ้โหมาม่าต้มยำกุ้ง แจ๋วเลยอ่ะนี่ทั้งหมดนี้เราเอากลับบ้านได้เลยนะก็คือเขาให้เอากลับ
เขาให้เรากิน
อ๋อให้กินอยู่นี่เหรออ๋อกินอยู่นี่กินอยู่นี่
ใช่ ไม่มีใครเขาเอาใส่กระเป๋ากลับบ้านหรอกเขาก็กินแบบรองท้องอะไรเงี้ย
พูดเล่นพูดเล่น
มีกาแฟด้วยนะ
อ๋อ
กาแฟชง
นี่มีน้ำให้ดื่มน้ำเย็นๆมีกาแฟกระติกน้ำร้อน
อันนี้แม่ชอบกิน
อะไรครับ
ขนมปัง
นี่ห้องก็ประมาณนี้มีแอร์เย็นสบาย นั่งรอรถชิวๆไป นี่ครับรถของป๋าข้างๆคันดำเดี๋ยวรอ เช็คระยะ ไม่ถึงชั่วโมงก็เสร็จแล้ว ก็จะเป็น บริเวณศูนย์ของเขานะครับ บรรยากาศดีนะแถวศูนย์นี่เราจะเดินไปเซ็นทรัลอีสต์วิว
ไป ประมาณเท่าไหร่1 กิโล
700 เมตรแต่ดูดิ เหมาะแก่การเดินออกกำลังกายเนอะ
ทางเดินเขาโล่งไง
ล่มลื่นอ่ะ
มีต้นไม้แล้วก็เดินง่าย
นี่ศูนย์รถเราอยู่ตรงนี้ข้างหลังเราเดินมาถึงแล้วครับใช้เวลา10 นาที เซ็นทรัลอีสต์วิว
เดินเรื่อยๆเดินเรื่อยๆ
แต่แถวนี้ข้างทางร้านมอเตอร์ไซค์เยอะมากเลย โอ้โหนี่หรือกรุงเทพมหานคร
เหมือนฝนลงเม็ดเลยเมื่อกี้เห็นเหมือนฝนตก
ปกติอยู่แต่บ้านโป่งครับ ไม่ค่อยได้เข้ากรุงเทพ
ฝนลงเม็ด
ทำไมต้องเป็นชื่อว่าเซ็นทรัลอีสต์วิว
ไม่รู้สิ
ทำไมไม่เป็นเซ็นทรัลรามอินทรา
เราไม่เคยมานะ
ไม่เคยมาอีสต์วิวนี่ไม่เคยมา
โอ้ยยูนิโค
ไปช้อปปิ้งก่อน ตรงนี้มีร้านของกินครับผม
ขึ้นไหม
ขึ้นนี่ ตรงนี้มีรถไฟให้นั่งครับตรงนู้นมีอีกโซนหนึ่งอะออกไปมีอะไรไม่รู้ food เหรอ ไป เขาเขียนว่า food อะไรอะอ่านไม่ออก นั่งรถไฟก่อนเปล่า รถไฟจะออกแล้วนะ
มีคนเลย
ไม่ <laughs> มีคนเลยอะ ไม่ถ้าวิ่งนี่วิ่งไปทางไหนออกนี่เหรอ
ใช่
ออกเนี้ยเหรอ
ใช่
ไหนไปดูสิ อ๋อนี่ของกินของกินทั้งนั้น แต่ตรงนี้จะไม่แอร์แล้วนะ เดินไม่แอร์
ก็คือเข้าไปข้างในเป็นแอร์
เฮ้ยข้างล่างก็ของกินทั้งนั้นเลยเนี่ยตรงเนี้ยโซนข้างนอกตรงเนี้ย วิมีสนามเด็กเล่นด้วย
โซนข้างนอกนี่เป็นร้านอาหาร
ใช่เราไม่เคยมานะอีทวิวไปดูกัน ได้กินของกินข้างล่างเพียบเลย ดูดิ ต้องลงไปซ่องหน่อยแล้ว วิหอมเลยอ่ะ วิอะไรครับเนี่ยปูดองอันยอง เลดซัน
ได้เหมือนกันนะ100 เดียว
มีตู้คีบวิมี figure ด้วย
ได้ตุ๊กตาแบบ
อ๋อ100ยังไงก็ได้อยู่แล้วแต่ไม่รู้ว่าจะได้ตัวอะไรใช่ป่ะ
ใช่ไม่ได้ แจ๋วอ่ะ
เออ
บีมมานี่บีมกด
ใช่ ตู้คีบพวงกุญแจ โอ้มีเป็นพวก figure เยอะเลย
เก็บนะ
เนี่ยเล็งไว้หลายทีแล้วแหลมเจริญเนี่ย ไม่เคยกินเลยอาหารทะเล ก็ดีนะจัดโซนของกินนะ ได้หาของกินง่าย
คนแบบว่าจะดีนะจะโซนอย่างเงี้ยเพราะว่าอะไรรู้ว่า
วิข้างล่างเป็นสวนยีราฟ
ถ้าจะช้อปปิ้งก็ฝั่งหนึ่งถ้าซื้อของกินอะไรเงี้ย
ใช่
ฝั่งหนึ่ง
ดูมันเป็นธรรมชาติดีนะปลูกต้นไม้เยอะ
ต้นจริงนะ
อันนี้โซนห้างแล้วครับเดี๋ยวเราต้องไปเดินโซนของกินก่อน จะได้มีแรงเดินต่อ บุญตงกี้ไหม
ไม่
แม่บีบอกว่ากินบ่อยแล้วถ้าบีมาเขาต้องกินนะบุญตงกี้
อยากกินที่อื่นแล้ว
เดี๋ยวหาทางลงไปข้างล่าง เราเจอบันไดเลื่อนแล้วลง โอ้บรรยากาศดีร่มรื่น โอ้โหพัดลมยักษ์ดูดิ <laughs> พัดลมใหญ่มาก โอ้ข้างล่างของกินอลังการเลย ไปทางไหนก่อนดีครับวนทางไหนก่อนดี
วนแบบนี้
ฮะ วนนี้ก็วนกลับทางนู้นฮะไป วิระวังระวังนกฟลามิงโก้ด้วย มีปลาคาร์ฟด้วย
ก็แบบรุ่นเลย
สวยเลยอะ ได้กินทอดมันครับตอนนี้ เขาบอกว่ามีกิจกรรมให้อาหารปลาทุกวัน 5 โมงเย็น โอ้ น้ำส้มราดหน้า กระเพาะปลา กูช่าย ทอดมัน ร้อนๆเลยครับกินหอมมาก โอ้หมูย่างน่ากินอะ เกตตี้ โอ้มีแต่ของกิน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  ดูไส้กรอกทอดร้อนๆน่ากินเลย มีสนามเด็กเล่นให้เด็กเล่นนะครับ
กินเยอะแยะเลย
เออดีนะปาว่าเซ็นทรัลที่นี่ดีนะ ดีอะเอาใจใส่ครอบครัวที่เนี้ย ตู้หมุนไข่ ที่นี่เขาให้เอาสัตว์เลี้ยงเข้าได้ด้วยนะ
ดีอ่ะ
ตู้หมุนไข่ อะไรอะมีน้ำแข็งด้วย คืออะไรอะ
ไอติมหรือเปล่า
เออเนี่ยมีเป็นตู้ความเย็นน่ะอ่านดิ
น่าจะเป็นแบบว่ารสชาติไอ
ไอติมนี่ไง ไอ
โมจิ โมจิหรือเปล่า
จับเวลาแล้วก็คีบไอติมเหรอ
น่าจะ
นี่งานที่คีบ
ใช่
อ๋อกี่บาทครับ1 คน 2 คน60 2 คน120โอ้เจ๋งอะมีเขาท่านะ ใครอยากจะกินต้องใช้ฝีมือ ไปเดินต่อ
แต่ถ้าที่
นี่ร้านอะไรครับเนี่ยปลาท่องโก ปลาท่องโกยักษ์ โอ้ขายกันบนรถเลยดูดิ ไอติมเหรอ แต่งร้านเหมือนฮาวายเลยนั่งกินดูดิ
ใช่ใช่ใช่
ตอนนี้เราจะไปไหนแม่บี
ไปฟู้ดครับ
โซนอาหารเหรอ
ใช่ ไปดูว่ามีอะไรกินบ้าง
โอ้โหเพียบเลยอะดูดิ โอ้อลังการมาก ฝั่งนี้ก็เป็นท็อป ฝั่งนี้ก็เป็นอาหาร ว้าว จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นขนมอ๋อมีก๋วยเตี๋ยวด้วย เดินดูกันไป เริ่มหิวเลยครับพอเข้ามา ร้านข้าวเพียบเลย ข้าวแกงก็มีเนี่ยกินง่ายๆเร็วๆต่อชิ้นจิ๋วโอ้นี่น่ากินอะ ร้านอยู่ไหนนี่ ข้าวหมกไก่ก็น่ากิน แม่บีเล็งอะไรไว้จะกินอะไร
กำลังมองอยู่ว่าของกินเยอะ
เยอะ เดินให้ทั่วก่อนแนนเดินทางนี้ มีอะไรกินบ้างเราต้องเดินสำรวจให้ทั่ว โอ้โห มีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลยครับ โอ้ไก่ย่าง โอ้ เลือกไม่ถูกกันเลยทีเดียว นี่ตอนนี้ป๋าก็ได้ข้าวหมกไก่นะครับ
เรียบร้อย
ของแม่บีอะไรครับ
เว้ย มาม่าก๋วยจั๊บครับหมูกรอบ
มาม่าก๋วยจั๊บเพิ่งเคยเจอ
เส้นมาม่าไง
เคยแต่เส้นก๋วยจั๊บกลมๆอะ
ก๋วยจั๊บหมูกรอบหมูกรอบ
เส้นหมี่ขาวเงี้ยอันนี้ก๋วยจั๊บหมูกรอบ มาม่าก๋วยจั๊บหมูกรอบ นี่กว่าแม่จะซื้อมาป๋าซัดไปเกือบหมดจานแล้วครับ เป็นไงหอมอร่อยไหม ได้ใช่ไหม
โอ้โชเฟอร์นี่เรามาไหนกันครับ
จะพาแม่บีไปหาหมอต่อครับ
นี่กลับจากศูนย์เช็คระยะรถนี่ผ่านนี้ครับเขาพามาผ่านเส้นทางเยาวราช
ใช่ ไม่เคย
ไม่เคยมาเดินเที่ยวเลยเนาะ
พลาด ใช่
อุ้ยแถวนี้แบบว่า
ของกินทั้งนั้นเลยของกินห้างทอง
อ๋อใช่เนี่ยห้างทองข้างหน้าเนี่ยเต็มเลย แล้วก็ภัตตาคารเนี่ยหูฉลามอะไรเนี่ยโอ้โหเยอะแยะเลย
ต้องรีบไปหาหมอก่อนให้เสร็จสิ้นภารกิจก่อนสองหมอด้วย
อยากจะรู้เหมือนกันเนอะเขาจอดรถกันตรงไหนอะที่ว่าเวลามาเที่ยวที่นี่อะแล้วถ้าเอารถมาต้องไปจอดตรงไหน
ใครรู้เม้นบอกด้วย
นั่นน่ะสิ
จะมาเที่ยวกับเขามั่งกลางคืนยูลูกชิ้นปลาเยาวราชนี่ดังนะยูลูกชิ้นปลาเยาวราช
โอ้
ของกินเจ้าดัง
ของกินนี่สองเส้นข้างทาง
โอ้ดูร้านนี้ดิ
นี่อะไรร้านก๋วยจั๊บ โอ้โหทุกคนในนี้ของกินเพียบเลย
ดงดงดง
โอ้
แล้วลานตาไปหมดเลยนะ
โอ้โห เยอะมาก เห็นแล้วอยากไปเดินลงไปเดินเที่ยวเลยเนี่ย
หลุดแล้วหลุดโซนแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้ว